นิทานชาดก สุวรรณหังสชาดกเรื่อง โลภมากลาภหาย ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุณีชื่อถุลนันทา ผู้ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคกระเทียม สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง มีภรรยาและได้ลูกสาวสามคนชื่อ นันทา นันทวดี และสุนันทา พอลูกสาวทั้งสามได้สามีแล้วทุกคน พราหมณ์ผู้พ่อก็ได้เสียชีวิตไปเกิดเป็นหงส์ทองคำแล้วระลึกชาติได้ วันหนึ่งได้เห็นความลำบากของนางพามณี และลูกสาวของตน ที่ต้องรับจ้างคนอื่นเลี้ยงชีพ จึงเกิดความสงสารได้โผบินไปจับที่บ้านนางพามณี แล้วเล่าเรื่องราวให้แก่นางพามณีและลูกสาวฟัง และได้สลัดขนให้แก่พวกเขาเหล่านั้นคนละหนึ่งขน แล้วก็บินหนีไป หงส์ทองได้มาหาเป็นระยะระยะ มาครั้งใดก็สลัดขนให้ครั้งละหนึ่งขน โดยทำนองนี้นางพรามณีและลูกสาว จึงร่ำรวยและมีความสุขไปตามๆกัน ต่อมาวันหนึ่งนางพามณีเกิดความโลภ จึงปรึกษากับลูกๆว่า ถ้าหงส์มาครั้งนี้พวกเราจะจับถอนขนเสียให้หมด เพื่อจะได้มีทรัพย์สมบัติมาก พวกลูกๆไม่เห็นดีด้วย แต่นางพามณีไม่สนใจ ครั้นวันหนึ่งพญาหงส์ทองมาอีก นางก็ได้จับถอนขนเสียให้หมด แต่ปรากฏว่าขนเหล่านั้น กลายเป็นเพียงขนนกธรรมดา พอพญาหงส์ทองมิได้ให้ด้วยความสมัครใจ นางพามณีได้เลี้ยงหงส์นั้น จนขนงอกขึ้นใหม่เต็มตัว หงส์ก็ได้บินหนีไปโดยไม่ได้กลับมาอีกเลย พระพุทธองค์เมื่อนำอดีตนิทานมาสาธกแล้ว ได้ตรัสพระคาถาว่า บุคคลได้สิ่งใดควรยินดีสิ่งนั้น เพราะความโลภเกินประมาณเป็นความชั่วแท้ นางพามณีจับเอาพญาหงส์ทอง แล้วจึงเสื่อมจากทองคำ